การดัดแปลงที่มั่นทางทหาร เพื่อที่จะทำการสู้รบต่อ อันนี้เป็นสิ่งบอกเหตุทางทหาร
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่ากองทัพเนี่ยเราได้เตรียมตัวนะครับที่จะปฏิบัติตามแผน
ค่ะ
ในขั้นต่อไปในถ้ามีการปะทะรอบ3แต่ว่าผมขอยืนยันว่าวันนี้กัมพูชาเนี่ย
อืม
ไม่หยุดนะครับก็คือหลังจากที่หยุดยิง72ชั่วโมงแต่มีการเพิ่มเติมกำลังตลอดเวลาและมีหนำซ้ำเนี่ยการดัดแปลงคูเลตเนี่ยนะครับ หรือเสริมบังเกอร์เนี่ยมันหมายถึงว่ากัมพูชาเนี่ย เตรียมพร้อมที่จะโจมตีเราในรอบต่อไปนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่รัฐบาลนะฮะที่กำลังจะเลือกตั้งกันวันที่8กุมภาพันธ์หรือรัฐบาลรักษาการตอนนี้ว่าจะทำอย่างไรถ้าเกิดกัมพูชาเริ่มโจมตีเราในการปะทะรอบ3ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ
ค่ะอย่างสถานการณ์เมื่อคืนนี้ค่ะมีที่มีทหารของเขมรได้มีการยิงปืน
ครับ
M79 ค่ะในมุมมองนี้มองว่ายังไงบ้างคะ
ครับ แบบนี้นะฮะมันไม่ยิงเป็น
อืม
N79
อืม
มันใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40มิลลิเมตรนะครับซึ่งยิงเข้ามาเนี่ย
อืม
ก็คือจงใจยิงนะครับซึ่งกัมพูชาเนี่ยจะมีพฤติกรรมนี้ตลอดเวลาก่อนที่จะมีการปะทะกับเราก็เหมือนการปะทะรอบแรกกับรอบที่2ก็มีการยิงทั้งปืนเล็กมีการยิงทั้ง เครื่องยิงลูกระเบิดนะที่บอกว่าปืนลั่นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ ผมมั่นใจว่าฮุนเซนเนี่ยมันไม่หยุด
อืม
เพราะนั้นมันอยู่ที่ทางฝ่ายเราว่า ทางฝ่ายเราจะทำยังไงกับกัมพูชา
อืม
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลบลบหยุดหยุดลบลบหยุดหยุดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่ไปเพิ่ม กำลังเพิ่มเวลาให้กับกัมพูชาที่มันจะมาปะทะกับเราในรอบต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ฝากไว้กันนะว่าไม่ว่ารัฐบาลรักษาการหรือว่ารัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ย คุณต้องปิดเกมกับกัมพูชานะครับเพราะไอ้ฮุนเซนมาประกาศไว้แล้วว่ามันจะเล่นเกมยาวกว่าเรานะครับซึ่งจริงๆแล้ว เรามีศักยภาพทางเศรษฐกิจเหนือกว่าเรามีศักยภาพทางกองทัพเหนือกว่าเพราะนั้น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้กัมพูชามันเป็นคนกำหนดเกมให้เราเล่นเราควรจะให้กัมพูชามันมาเล่นในเกมของเรานะครับ
ค่ะอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะทางทบของทหารออกมาชี้แจงค่ะของเขมรค่ะเขาออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะเกิดจากการที่ทหารเขมรทำโดยพลการไม่ได้มีคำสั่งเรื่องนี้มาค่ะ
ไม่ใช่ครับคือไอ้กัมพูชาเนี่ยมันเป็นคนชี้แจงมาซึ่งมันฟังไม่ขึ้น นะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะทำปืนลั่นได้หรือถ้าทหารมันเสียวินัยขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นกองทัพถูกไหมครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันจงใจยิงนะครับแต่คราวนี้ ที่ผมบอกว่ามันเป็นสิ่งบอกเหตุทางทหารว่า มันพร้อมที่จะปะทะกับเรารอบ3แน่เพราะพฤติกรรมตอนรอบ1รอบ2ก็เป็นแบบนี้นะ มันก็ยิงปืนมาฝ่ายเราก่อนแล้วจากนั้นก็มีการยิงจรวด BM21 เข้ามาในบริเวณพื้นที่ทางทหารเรากับพื้นที่ทางพลเรือน
ค่ะ คิดไหมคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะสมบูรณ์ไหมคะหรือว่าจะมีการปะทะก่อนค่ะ
มันเกิดขึ้นได้หมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่กกต.เขาปรับแผนว่าเขาจะย้ายคูหาเลือกตั้งที่อยู่บริเวณตำบลกระสุนตกออกไปแนวหลังอีกนะครับก็เป็นไปได้ว่าถ้าไอ้ฮุนเซนมันตัดสินใจโจมตีเรา วันที่8 ตี 5หรือ6 โมงเช้าเนี่ย ผมถามว่ามันจะเลือกตั้งยังไง
ค่ะ
นะครับในเขตชายแดนว่ามันยิง BM21 มาสัก100 ลูกนะยิงมาทั้งบริเวณทัพภาค1ทัพภาค2หรือบริเวณกองกำลังจำรีตาก ก็เป็นไปได้เพราะนั้นเราก็ต้องมีแผนที่จะเตรียมไว้นะครับว่าจะทำยังไงถ้าไอ้ฮุนเซนมันโจมตีเราเราสามารถที่จะดำเนินการเลือกตั้งต่อไปเพื่อให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อจะได้รัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศนะครับ
แสดงว่าท่านประเมินว่าถ้าดูจากพัฒนาการแล้วก็ความพร้อมของกัมพูชานั่นหมายความว่ามีโอกาสใช่ไหมคะว่าจะมีการ
ก็ง่ายๆการที่มันยิงลูกระเบิดมาเครื่องยิงลูกระเบิดมาเมื่อคืนนี้นะบริเวณภูผาเหล็กเนี่ยนะฮะก็แสดงว่ามันมี แนวโน้มที่มันจะปะทะกับเราแน่เพราะว่าในรอบที่1กับรอบที่2ไอ้5วัน4คือ20วันเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมแบบนี้คือมันก็ยิงทั้งปืนเล็กยิงทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามาแล้วมันก็บอกว่าปืนลั่น นะครับมันก็มีพฤติกรรมซึ่งอันนี้ก็เป็นหนังม้วนเดิมมาง่ายๆมันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะ ทำยังไงเราจะไปบัตรการตอบโต้มันยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามีการปะทะขึ้นมาจริงๆ
ถ้าสมมติว่าเมื่อพลเอกทักษิณให้ท่านพ้นนายกรัฐมนตรีในช่วงของวันเลือกตั้ง การสั่งการของเรื่องชายแดนหลังจากนี้คือแน่นอนว่ายังไงก็เด็ดขาด
คือแบบนี้ผมแบ่งเป็นสองแบบ ถ้ามันโจมตีที่หมายทางทหารเรา เราก็ตอบโต้มันทางที่หมายทางทหารแต่ถ้าผมมีอำนาจสั่งการผมจะสั่งให้กองทัพลุกออกนอกประเทศ เพื่อยึดภูมิประเทศสำคัญนะครับเพื่อทำลายศักยภาพ ของกองทัพกัมพูชา แต่ถ้ามันยิงที่หมายพลเรือนเราอีกรอบหนึ่งแบบที่2ครั้งที่ผ่านมา ผมจะดำเนินการทำลายบ่อน ตลอดแนวชายแดนตั้งแต่ทัพภาคหนึ่งจนถึงกองกำลังจำรีตัดให้สิ้น สภาพทั้งตึกนะครับซึ่งเรามีขีดความสามารถอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งนะครับ ไอการที่ฮุนเซนเนี่ยมันทำร้ายประชาชนเรามา2รอบแล้วมีประชาชนทั้งเจ็บทั้งตายทั้งพิการนะครับอันเนี้ยเราสามารถที่จะจับตัวมันนะขึ้นมาที่ศาลไทยได้ นะครับหรือการยึดทรัพย์ของไอ้ฮุนเซนที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งเรารู้เส้นเงินของมันอยู่แล้วเนี่ย เพื่อมาชดเชยกับความเสียหายของประชาชนเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยต้องทำนะครับเพราะฮุนเซนเนี่ยไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรสงครามแล้วมันเจตนาฆ่าประชาชนคนไทยเพราะมันจงใจยิงทั้งปืนใหญ่ยิงทั้ง BM21 นะครับเข้ามาในที่หมายพลเรือนยกตัวอย่างอย่างที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ยิงมาทีเดียวตาย8ศพ นะเด็กอายุไม่กี่ขวบ กอดกับแม่ตายคาเซเว่นอีเลฟเว่นนะคุณคิดดูว่ามันโหดเหี้ยมแค่ไหนนะครับเพราะนั้นเราไม่ควรจะปล่อย ไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตไว้อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ โอเคนะครับ
ประชาชนในชายแดนยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ประเทศเรานะครับมันมีทั้งวิกฤตทั้งเศรษฐกิจความมั่นคงและการคอร์รัปชันที่มันเต็มบ้านเต็มเมือง วันที่1นะฮะในการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่8ในการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย ท่านจะต้องตัดสินใจนะครับกำหนดอนาคตเพราะว่าพวกท่านเนี่ยเป็นผู้กำหนดอนาคตประเทศไทยว่าเราจะเอาประเทศไทยไปทิศทางไหน นะถ้าท่านยังรับเงินในการซื้อเสียง ประเทศไทยก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับแล้วท่านมานั่งบ่นกันไม่มีประโยชน์นะครับถ้ามันมาแจกเงินท่านรับเงินมัน แต่ท่านอย่าไปเลือกมันเพราะท่านเข้าคูหาเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าท่านกาเบอร์ไหนนะท่านก็จะได้ทั้งเงินท่านก็จะได้ทั้งพรรคที่ท่านต้องการ ที่มาแก้ปัญหานะไอ้คนที่มันจะซวยหรือเดือดร้อนเนี่ยก็คือไอ้หัวคะแนนนะที่มันไปรับเงินจากนายทุนไอ้นักการเมืองเลวพวกนี้มาแล้วมันก็มาแจก เงินถ้ามันไม่เข้าเป้ามันจะถูกยิงหรือถูกกระทืบนะหรือถูกลากไปฆ่าทิ้งก็สมน้ำหน้ามันนะเพราะมันก็สมควรที่จะตายคนพวกนี้นะครับเพราะมันไม่ได้มันเกิดมาเพื่อทำร้ายประเทศนี้อย่างเดียวนะครับเพราะนั้นประชาชนต้องตื่นรู้นะครับแล้วก็ประชาชนต้องตัดสินใจและผมอยากให้วิกฤตใหญ่ๆประเทศที่เกิดขึ้นขนาดนี้คุณต้องตัดสินใจเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งให้มันได้เสียงข้างมากไปเลยเพราะมันจะมีเอกภาพในการบังคับบัญชาเพราะถ้าคุณเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยคุณตัดสินใจยากนายกไม่ได้มีอำนาจเต็มนะครับ